รอดได้เพราะสวนยาง บริเวณที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นสวนยางพารานะครับ ที่ผมมาทำงานทุกวันนะครับ โดยจริงๆแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมาทำสวนยางนะครับ เพราะว่าผมก็เหมือนใครหลายๆคนนะครับ ที่ดันด้นเรียนนะครับ เรียนเพื่ออยากจะไปทำงานไปอยู่ในเมืองนะครับ ไปมีชีวิตสร้างหลักสร้างฐานะนะครับ ให้มีความมั่นคงนะครับ ก็ทำงาน ซึ่งจะเรียกได้ว่าก็ทำงานหลังจากเรียนจบมาเรียนจบปริญญาตรีมาก็ประมาณตีว่า 20 ปีได้นะครับ ซึ่งที่ผมเกริ่นไว้ในหัวคลิปนะครับว่ารอดได้เพราะสวนยางพารานะครับทำไมถึงผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ก็คือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับหลังจากผมเรียนจบแล้วนะครับ ผมก็ไปทำงานตามบริษัทต่างๆนะครับ ในระยะเวลา 20 ปีนะครับ เพื่อหวังจะสร้างฐานะนะครับ ให้มีความมั่นคงนะครับ ก็เป็นเหมือนทั่วๆไปนะครับ ก็หลังจากเรียนจบทำงานได้ไม่กี่ปีก็ออกรถนะครับ มีหนี้นะครับหนี้ตัวแรกก็ผ่อนรถเลยนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตวนๆไปนะครับ เข้าในสังคมวัยทำงานนะครับ มีสังสรรค์มีอะไรค่าใช้จ่ายทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเหตุการณ์มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับทำงานใช้เงินที่ได้รับมาแต่ละเดือนนะครับ ก็มีเหลือเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งไอ้ก่อนที่จะออกเรียนจบแล้วก็ไปทำงานนะครับก็วาดความหวังไว้นะครับว่าถ้าเราเรียนจบเนี่ยออกมาทำงานก็น่าจะสามารถสร้างฐานะอะไรได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแบบที่คิดนะครับ เพราะว่าในชีวิตการทำงานนะครับ มันก็มีค่าใช้จ่ายทางสังคมอะไรต่างๆ อีกมากมาย แล้วก็ยังมีกิเลสของเรานะครับ ในเรื่องความอยากได้อยากมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ ซึ่งพอมีสิ่งของเหล่านี้เนี่ยความที่การที่เราจะสร้างฐานะเนี่ยมันก็เพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งมันก็ใช้ระยะเวลานะครับ ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ากว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็คงอายุประมาณ 50 กว่าๆนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันก็ไม่เป็นดังที่คิดไว้นะครับ ก็คือทุกอย่างมันก็ล้มจะเรียกได้ว่าพังทลายในพริบตาเลยก็ว่าได้นะครับ ช่วงหลังจากที่ว่ามีโควิดเข้ามานะครับ ในปี 2019 นะครับ ตอนนั้นก็ มีเหตุการณ์ อย่างตัวผมที่ประสบพบเจอมานะครับ ก็คือ มีการเลิกจ้าง มีการเอาคนออกนะครับ ซึ่งก็ ในวัย 40 ต้นๆนะครับ กับการถูก เลิกจ้างนะครับ มันก็ ถือว่า รายได้ที่อุตส่าห์สะสมมานะครับ คือทำงานสะสมผลงานจนระดับเงินเดือนระดับหนึ่งจน ก็อยู่ในระดับที่พอกินพอใช้นะครับ มีเหลือเก็บนะครับ ก็จากสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดนะครับ มันก็มักจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ โดยที่ถ้าเราไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยนะครับ แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ แบบตัวผมแบบนี้นะครับ ก็คือ เหมือนมืดแปดด้านนะครับ ในวัย 40 กว่าๆนะครับ ไปสมัครงานที่ไหนมันก็ค่อนข้างที่จะมีความยากนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วอายุเกิน 35 เขาก็จะไม่ค่อยรับกันแล้วนะครับ ซึ่ง เงินที่ได้มาจาก ก้อนสุดท้ายนะครับ จากที่ได้มาตอนเลิกจ้างนะครับ แล้วก็เงินเดือนก้อนสุดท้ายนะครับ มันก็ใช้จ่ายได้แค่ ในระยะเวลาไม่นานนะครับ แค่ปี 2 ปีนะครับ มันก็แทบจะ หมดแล้วนะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาระหว่างนั้นนะครับ ผมก็ยังมี รายจ่ายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเรียนหนังสือนะครับ รถยนต์ที่ยังมีภาระที่ต้องส่งนะครับ เนื่องจากว่าตอนนั้นก็ออกรถยนต์มา ได้แค่ปีกว่าๆนะครับ ก็ถูกเลิกจ้างนะครับ ตอนนั้นก็ ถือว่ามืดแปดด้านนะครับ แต่ในความมืดแปดด้าน ในปัญหาต่างๆนะครับ มันก็ยัง มีแสงสว่างเล็กๆนะครับ คือมีความโชคดีอยู่เล็กๆนะครับ ก็คือ ที่บ้านผมนะครับ ก็มีสวนยางนะครับ ไม่ได้มากได้มายนะครับ เท่าที่เนี่ยครับที่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็ได้มาทำจับพลัดจับผลูนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็มันมีรายจ่ายประจำเดือนที่ต้องจ่ายทุกๆเดือนนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลองทำดูนะครับ จนมาจุดเริ่มต้นจากที่ลองทำดูวันนั้นผ่านมาวันนี้ก็ น่าจะประมาณเกือบๆ5ปีได้แล้วนะครับ ที่ทำกรีดยางทำสวนยางมานะครับ ก็ ถือว่าถ้าไม่มีสวนนี้ก็ผมก็น่าจะ ไม่ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ ก็น่าจะแย่เหมือนกันนะครับ คือ อย่างเช่นหนี้รถนะครับ รถยนต์ก็อาจจะโดนยึดนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ แบบไม่ต้องอายเลยนะครับ พอ มาทำสวนยางมันก็ ก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับ ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับ แต่ว่ามันก็ ประคับประคองนะครับ ให้ผมอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ มีเงินใช้จ่าย มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ มีเงินส่งงวดรถนะครับ มีเงินจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ซึ่ง มันพูดไปมันก็เหมือนเป็นเรื่องตลกนะครับ เพราะว่าไอ้สวนยางนี้มันก็อยู่มากับผมตั้งแต่วัยเด็กๆแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจสนใจในสวนนี้เลยนะครับ คือก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าวันวันหนึ่งเนี่ย เราเนี่ยจะต้องมาทำสวนยางนะครับ เพราะว่าใจที่คิดไว้นะครับ ก็คือตั้งใจที่จะ เรียนแล้วก็ออกไปทำงานโรงงานนะครับ เพื่อหวัง อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ เพราะว่าคิดว่าการทำงานการเกษตรเนี่ยมันก็ร้อนแล้วก็ลำบากนะครับ คือไม่อยากจะ ทำงานที่ประสบความลำบากนะครับ แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งกลายเป็นว่าสวนยางเนี่ยมันก็ทำให้เราผ่านวิกฤตนั้นมาได้นะครับ ก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับ มันยังไม่ได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ แต่มันก็ประคับประคองชีวิตตัวผมและครอบครัวนะครับ ให้อยู่รอดแล้วก็ มีแรงเดินไปต่อ แล้วก็มีแรงสู้ปัญหาต่างๆต่อไปได้นะครับ ก็ นำมาเล่าเป็นประสบการณ์นะครับ ก็ คิดว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เผื่อว่าเจอปัญหานะครับ คล้ายๆกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะครับ มันก็ บางครั้งบางคราวเนี่ยปัญหาเนี่ย มันก็เข้ามาในวันที่เราเนี่ย ในชีวิตที่เราเนี่ยกำลังยังมีช่วงชีวิตที่ดีอยู่นะครับ ถ้าเรา ไม่ได้เตรียมการไว้เนี่ย มันก็ เวลาเจอปัญหาเนี่ยมันก็จะมืดแปดด้านเหมือนผมนะครับ ก็ผมนี่ก็ถือว่ายังมีข้อดีเล็กๆ ก็คือมีสวนที่บ้านเองนะครับ ก็ ถือว่าสวนนี้ก็ช่วยชีวิตผมไว้ได้มากเลยนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ